ดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเรือ จอดรถนะครับ ก็คือนี่นะครับ
อ่ะ
ที่ผมทำนะครับ
มีประโยชน์อะไรยังไงบ้างครับ
มีรถด้วย
ไหน
แล้วก็
ไหนลองวางดิครับ
รถข้างบนเอาไว้โชว์นะครับ
เดี๋ยวปาซูมเข้าไป
แล้วก็หลังคาคลุม
อ๋อชี้เลยครับอันไหนนะครับยังไงนะครับ
แล้วอันนี้ที่ลงของรถ แล้วอันนี้
อืม
ตัว
เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับโอ้มีอะไรบ้างครับเนี่ย
ขยับ ลงตรงไหน มีรถมี ที่ บังคับ
อืมเดี๋ยวมันถอยออกมายังไงครับ
เวลาถอยก็เอาอัน นี้จังหวะนี้
อืมไหนนะ
แล้วอัน นี้เอา ออกเวลาไม่ใช้แล้วมันอยู่ตรงนี้ได้
อ๋อ ยังไงต่อครับ ไหนเราเอารถออกมาได้ไหมครับ
เอาออกมาได้
อืมแยกเป็นสองส่วนใช่ไหมครับ ประโยชน์ของอันนี้คือ เป็นอะไรลูก
แล้วเอารถคันนี้ ไปอยู่ตรงนี้ได้
ก็ได้อีกโอ้โหสองอย่าง
แล้วก็ลงมา
อืมอันนี้คือ
แล้วอันนี้มันถอดออกได้
ที่จอดหรือเรือโดยสารครับ
เรือโดยสารที่ประดิษฐ์มา
สามารถบรรทุกรถได้ใช่ไหมครับ
สามารถบรรทุกรถได้หนึ่งคันพอ
อืม โอเค
เพราะว่ามันเล็กเกิน
โอเคครับ ก็เร็วสวัสดีขอบคุณที่
ขอบคุณครับ
โปรดติดตาม
เยอะเอง กดติดตามช่องน้องเล่ครับ
ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย
Subscribe
แล้วก็ใครแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ขอบคุณนะครับจริงๆบ๊ายบาย
บ๊ายบาย